อันนี้รหัส 0395 นะครับ <coughs> คาดการณ์ว่ากราฟจะจบตรงประมาณแถวเมาส์นะครับ อันนี้ครับ ราคามาประมาณแถวเมาส์ละนะครับ การชี้เป้าจะมีการเพี้ยนนิดนึงนะครับ <coughs> ว่ามันจบตามเป้าหรือเปล่านะครับ นี่เป็นเทคนิค Upgrade Area นะครับ กดด้วยรหัส 0395 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส 02 นะครับ ที่คาดการณ์ก็คืออยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ที่คาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นมาก่อนแล้วค่อยลงต่อหรือคือจะจบประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าลงมานี่ก็เกร็งๆเหมือนกันนะแต่ยังมองว่าในมุมตรงนี้เป็นมุม Y อยู่นะครับ ยังเป็นมุม Y อยู่นะครับ ต้องขึ้นมาจุดที่คาดการณ์ก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ ต้องดูว่าตอนจบเป๊ะไหมนะครับ รหัสนะครับ รหัสคือ 02 นะครับ 02 นะครับ แล้วก็อยู่ประมาณ 90 นะครับ รหัสนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ